สวัสดีค่ะ วันนี้วิชาสังคมศึกษาเราจะเรียนกันในเรื่องของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจภายในท้องถิ่น ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจภายในท้องถิ่นแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 คือกลุ่มออมทรัพย์ กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มแม่บ้าน กลุ่มที่ 3 ก็คือกองทุนหมู่บ้าน วันนี้เราจะเรียนรู้กันทั้ง 3 กลุ่มเลยนะคะ นักเรียนอาจจะเคยรู้จักกันมาบ้างแล้วสำหรับผู้ปกครองที่เคยรวมกลุ่มกัน คราวนี้เราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะคุณครูมีตัวอย่างมาให้ชมนะคะ หัวข้อแรกพูดถึงกลุ่มออมทรัพย์ เป็นการรวมกลุ่มกันเพื่อส่งเสริมให้สมาชิกประหยัดอดออม อดทน พัฒนาตนเอง รู้จักช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือสมาชิกในกลุ่มที่เดือดร้อน สมาชิกก็จะรวมเงินกันซื้อหุ้น เสร็จแล้วก็ตามสัดส่วนที่ต้องการหรือตกลงกันไว้ ถ้าใครเดือดร้อนก็สามารถที่จะมากู้เงินตรงนี้ไปใช้เพื่อทำธุรกิจหรือว่าประกอบอาชีพต่างๆได้นะคะ ในข้อกำหนดของกลุ่มนั่นเอง คุณครูมีตัวอย่างของกลุ่มมาฝากค่ะ เรามาดูตัวอย่างกลุ่มออมทรัพย์คาบสมุทรสทิงพระจังหวัดสงขลา เขาเล่าว่าในอดีตชาวบ้านแถบนี้ประกอบอาชีพทำนาทำสวนทำน้ำตาลโตนด และทำประมงเรียกว่าวิถีแบบโหนดนาเล ต่อมาชาวบ้านได้รับผลกระทบจากการขยายตัวของอุตสาหกรรมที่ลุกล้ำพื้นที่ผลิตอาหารและทำลายความหลากหลายทางชีวภาพ ทำให้ความมั่นคงทางอาหารอยู่ในขั้นวิกฤต ดังนั้นผู้นำชุมชนจึงผลักดันให้เกิดกลุ่มออมทรัพย์เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชุมชน โดยการสร้างรายได้ให้แก่สมาชิก จัดสรรเงินปันผลให้สนับสนุนกลุ่มแม่บ้านที่ทำธุรกิจจากผลผลิตทางการเกษตร คณะกรรมการบริหารจัดการมาจากการเลือกตั้งโดยสมาชิกผู้ถือหุ้น ผลประโยชน์ที่ได้จากการออมจะจัดสรรเงินปันผลคืนแก่สมาชิก ปันผล 50% อีก 50% จะจัดสรรในกองทุนของชุมชน ประกอบไปด้วยเงินทุนสำหรับพัฒนาธุรกิจชุมชน กองทุนสวัสดิการชุมชน กองทุนสำหรับการพัฒนากลุ่มและฝึกอบรมกองทุนสำหรับเทศบาล เพื่อการมีส่วนร่วมระหว่างชุมชนและภาครัฐ ปัจจุบันกลุ่มออมทรัพย์มีการทำงานร่วมกันเป็นเครือข่าย เมื่อชุมชนวางรากฐานของกลุ่มออมทรัพย์ได้มั่นคงแล้ว แต่เกษตรกรรายย่อยยังประสบปัญหาการขายสินค้าทางการเกษตร เราก็จะหาวิธีจัดการแก้ไขกันต่อนะคะ พอเกิดปัญหาชุมชนจึงมีการพัฒนาธุรกิจชุมชนครัวใบโหนดขึ้น ต่อยอดจากกลุ่มออมทรัพย์ตาลตะโนดในรูปแบบของกิจกรรมเพื่อสังคม โดยรับผลผลิตที่ปลูกโดยสมาชิก กลุ่มออมทรัพย์ มาเป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหารของครัวใบโหนด ความสำเร็จของกลุ่มออมทรัพย์และครัวใบโหนดช่วยส่งเสริมธุรกิจของชุมชนและแก้ปัญหาความยากจนของคนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี การรวมกลุ่มออมทรัพย์เป็นเรื่องที่ดีมากนะคะนักเรียน ถ้าชุมชนนั้นสามารถทำได้ ซึ่งไม่ใช่เป็นแชร์ลูกโซ่นะคะ คนละเรื่องกันนะคะ แชร์ลูกโซ่เป็นสิ่งผิดกฎหมาย กินรวบคนเดียว คนที่ตั้งแชร์ แล้วก็คนเอาเงินมาลง มีสิทธิ์ถูกโกงได้เยอะ แต่ในการรวมกลุ่มนี้เขาก็จะมีหลักฐานเอกสารไว้เรียบร้อย ดังนั้นกลุ่มออมทรัพย์จึงสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับชุมชนได้ค่ะ ต่อไปกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มแม่บ้าน เป็นการรวมกลุ่มกันของแม่บ้านเพื่อประกอบอาชีพโดยนำความรู้ความสามารถมาสร้างรายได้ให้เกิดแก่ตนเองและครอบครัว เช่น กลุ่มทอผ้า กลุ่มทอพรมเช็ดเท้า กลุ่มทำไม้กวาด กลุ่มทำเครื่องจักสาน บ้านเราน่าจะมีกลุ่มไม้ขุดล้อมนะคะนักเรียน ไปค่ะ ไปดูกันต่อเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูกลุ่มตัวอย่างของแม่บ้านป่าซางวิวัฒน์ ซึ่งเขาผลิตกระดาษจากเส้นใยสับปะรดนางแลกันนะคะ ชื่อนางแลก็คือชื่อตำบลของอำเภอหนึ่งในจังหวัดเชียงราย เป็นแหล่งกำเนิดสับปะรดพันธุ์นางแล สับปะรดที่มีรสชาติดีได้รับความนิยมจากผู้บริโภค ชาวตำบลนางแลจึงปลูกสับปะรดเป็นอาชีพหลักโดยเฉลี่ยครอบครัวหนึ่งจะปลูกประมาณ 3-5 ไร่ พื้นที่ 1 ไร่สามารถปลูกสับปะรดได้ประมาณ 8,000 ตัน ซึ่งช่วยสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรเป็นอย่างมาก น่าตกใจแสดงว่าดินดีมากนะคะนักเรียน เรามาดูตัวอย่างผลิตภัณฑ์จากใยสับปะรดกันนะคะ มีปกหนังสือ สันแฟ้ม ปกแฟ้ม กล่องของที่ระลึก กล่องใส่กระดาษทิชชู่ กล่องอะไรต่างๆมากมายที่เป็นผลิตภัณฑ์ทำจากกระดาษสับปะรดนางแล เรามาดูเริ่มเกิดปัญหาการปลูกสับปะรดในพื้นที่เดิม ต่อเนื่องนานนับ10 ปีทำให้คุณภาพดินเสื่อมลง รสชาติสับปะรดที่เคยหวานฉ่ำก็เริ่มมีคุณภาพลดลง และจำหน่ายได้ในราคาถูก ในขณะเดียวกันต้นทุนการผลิตก็สูงขึ้น ชาวบ้านตำบลนางแลทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ในพื้นที่พยายามหาทางออกโดยการแปรรูปผลผลิตในรูปแบบต่างๆ ซึ่งช่วยบรรเทาปัญหาให้เกษตรกรผู้ปลูกสับปะรดนั่นเอง ไปดูกันค่ะว่าเขาจะทำอย่างไรกับสับปะรดที่มีมากมายมหาศาลขนาดนี้นะคะ กลุ่มแม่บ้านป่าซางวิวัฒน์ได้รับการสนับสนุนวิจัยผลิตกระดาษจากสับปะรดจากสำนักงานกองทุนวิจัย สกว. ดังนั้นเดิมหลังจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเกษตรกรก็จะฟันใบสับปะรดทิ้งไปด้วย โดยไม่ได้นำไปใช้ประโยชน์ กลุ่มแม่บ้านจึงมีการรวมกลุ่มกันทดลองนำใบสับปะรดมาทำเป็นกระดาษ กลุ่มแม่บ้านจึงแต่นำกระดาษที่ผลิตได้ไปเป็นผลิตภัณฑ์ของใช้ของที่ระลึกในรูปแบบต่างๆ เช่น หมวกที่เสียบปากกากรอบรูปถังขยะ กล่องกระดาษชำระ ปกสมุดโน้ต โอ้ ทำได้หลายอย่างเลยเก่งมากเลยนะคะ จากใบสับปะรดนะคะนักเรียน ดังนั้นการพัฒนาผลิตภัณฑ์กระดาษจากใยสับปะรดของกลุ่มแม่บ้านป่าซางวิวัฒน์ ตำบลนางแล จังหวัดเชียงราย ไม่เพียงแต่ช่วยแก้ปัญหารายได้ให้กับเกษตรกรชาวไร่เท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นโดยตั้งอยู่บนฐานปัญหาและทรัพยากรของชุมชน ซึ่งถือว่าเป็นข้อได้เปรียบด้านการผลิตและการตลาดอีกด้วย เห็นไหมคะ จากของที่ไม่มีมูลค่าใบสับปะรด ตัดผลมาขายมากินมาแปรรูปเศษใบก็ทิ้งใช่ไหมคะ เขาก็คิดแก้ปัญหา แทนที่จะไปเผาทิ้งให้โลกมันร้อน เขาก็เอาไปทำการทดลองได้มาเป็นใยสับปะรด และนำไปผลิตกระดาษในที่สุด จากของทิ้งกลายเป็นเงิน นักเรียนลองดูสิ่งรอบตัวนะคะ คิดนวัตกรรมใหม่ๆในการแก้ปัญหาจากของที่เรามีอยู่ของที่เราเหลือใช้ บางทีนักเรียนอาจจะเกิดไอเดียบรรเจิดเจ๋งๆเลยก็ได้ค่ะ มาถึงกองทุนหมู่บ้าน กองทุนหมู่บ้านเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนในหมู่บ้านที่รัฐบาลได้จัดสรรให้เป็นเงินในการใช้ บริหารจัดการในท้องถิ่นเพื่อสร้างศักยภาพเกี่ยวกับความเข้มแข็งด้านสังคมและเศรษฐกิจของประชาชนในหมู่บ้าน เข้าใจตรงกันนะคะว่าเงินส่วนนี้รัฐบาล เป็นผู้ สนับสนุน เพราะแหล่งทุนนั้น มาจากรัฐบาลจัดสรรให้ตามจำนวนครัวเรือนของแต่ละชุมชนนะคะ เรามาดูกรณีศึกษาตัวอย่างจากกองทุนน้ำมันชุมชนองค์การบริหารส่วนตำบลชุมแสงสงคราม อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก มีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่ม ชาวบ้านมีอาชีพทำการเกษตรกรรมทำนาเป็นหลัก องค์การบริหารส่วนตำบลชุมแสงสงครามจึงนำงบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบล 1. จัดตั้งกองทุนน้ำมัน 11 หมู่บ้านเมื่อปี พ.ศ.
2548 นานมากเลยนะคะ นักเรียนเกิดหรือยังเอ่ย ดังนั้นปัจจุบันกองทุนนี้น่าจะใหญ่พอสมควร ไปดูกันต่อค่ะ เมื่อสร้างกองทุนหมู่บ้านเพื่อให้ชาวบ้านได้ยืมน้ำมันดีเซลไปใช้ทำนา โดยมีแนวคิดจากสภาพความเป็นอยู่ของชาวตำบลชุมแสงสงครามทั้ง 11 หมู่บ้าน ที่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา เดิมชาวบ้านต้องกู้ยืมเงินเพื่อนำมาใช้เป็นปัจจัยการผลิต โดยเฉพาะน้ำมันดีเซลที่ใช้ในการไถนา การสูบน้ำเข้านา การกู้ยืมเงินต้องเสียดอกเบี้ยค่อนข้างสูงมาก ดังนั้นกองทุนนี้จึงมีบทบาทสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ในการสนับสนุนชาวบ้านทั้ง 11 หมู่บ้านนะคะ กองทุนน้ำมันมีเงื่อนไขว่าสมาชิกที่ยื่นคำร้องขอกู้น้ำมันจะต้องมีสมาชิกค้ำประกัน 2 คน การกู้ยืมจะให้ยืมเป็นน้ำมันโดยไม่คิดดอกเบี้ย และกำหนดว่าสมาชิกผู้ทำนา1ไร่สามารถกู้ยืมน้ำมันได้ 20 ลิตร แต่สมาชิกแต่ละคนจะกู้ยืมได้ไม่เกิน 600 ลิตร และให้มีการทบทวนอัตราการกู้ยืมทุกปี ส่วนการใช้คืนนั้น ให้ใช้คืนเป็นเงินสดตามราคาน้ำมันณวันที่กู้ กำหนดให้ชำระคืนภายใน 120 วัน นับถัดจากวันที่ได้รับน้ำมันแล้วค่ะ ผลการดำเนินงานของกองทุนเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ หลังเกี่ยวข้าวเสร็จสมาชิกก็จะนำเงินมาคืนกองทุนน้ำมัน ชาวบ้านมีความพอใจถึงแม้ราคาน้ำมันดีเซลจะแพงขึ้นทุกปี แต่สมาชิกไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเงินกู้เหมือนในอดีต ซึ่งช่วยให้สมาชิกมีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังมีการรวมกลุ่มของผู้ที่ประกอบอาชีพเดียวกัน เช่น สมาคมชาวสวนยางพารารวมตัวกัน เพื่อปรับปรุงคุณภาพของยางพาราให้ดีขึ้น โดยแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือรวมตัวกันเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลช่วยเหลือ ในสภาวะที่ยางพารามีราคาตกต่ำมากๆ สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวรวมตัวกันเพื่อจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด การรวมกลุ่มของผู้ประกอบอาชีพ ส่วนใหญ่มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ความรู้ในการประกอบอาชีพและส่งเสริมการมีรายได้ เห็นไหมคะนักเรียนการรวมกลุ่มกันมีประโยชน์เป็นอย่างมากเลยนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนมีความเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจให้ดูซ้ำ เข้าใจแล้ว นักเรียนสามารถทำแบบทดสอบออนไลน์ได้เลยค่ะ มีหนังสืออยู่กับตัวเอง อ่านหนังสือเป็นการเพิ่มความรู้นะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ